สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดู นกกระทาที่อนุบาลไว้นะคะ วันนี้ลงแกบเพิ่มเข้าไปใหม่ทับชั้นเดิมนะคะ เพราะว่า เริ่มรู้สึกว่า มันจะ มีขี้เยอะแล้ว แล้วมันเริ่มติดขาติดเท้าเขาเนาะก็เลยเอาแกบใส่ทับเข้าไปอีกชั้นนึงค่ะ ดูค่ะ อันนี้นกกระทา อายุ 9 วันนะคะ รับมาวันที่ 11 นะ 11 มกราค่ะ วันนี้วันที่ 20 มกราแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนเนี้ยนกกระทาจะเหลืออยู่ประมาณ 400 กว่าตัวนะคะ อันนี้นะ จริงๆรับมา 600 ตัว สั่งซื้อมา 600 ตัวแล้วทีเนี้ยตายไปประมาณ 100 กว่าตัวนะคะ มันก็จะเหลือประมาณ 400 กว่าตัวเนาะ เนี่ยค่ะ เปลี่ยนแกบให้ใหม่ เอาแกบใส่ลงไปใหม่ นกกระทาอายุ 9 วันค่ะ กินอาหารหมดไป 1 กระสอบแล้วนะคะ แล้วตอนนี้กำลังเพิ่ม กำลังแกะกระสอบใหม่ นี่ค่ะ ถังน้ำก็ยังต้องใส่ หินเข้าไปในโถอยู่นะคะ เพราะว่ากันเขาตกน้ำเนาะ นี่ค่ะ ปล่อยให้เขาเล่นแกะไปก่อนเดี๋ยวอีกสักพักจะ เอาน้ำเอาโถน้ำใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม แล้วก็เอาถาดอาหารวางนะคะ ตอนนี้ปล่อยให้เขาเล่นแกะไปก่อน โอ้อันนั้นยังไม่ได้เคาะแกะลง ช่วงนี้ที่บ้านกลับมาหนาวนะคะ ที่บ้านกลับมาหนาวก็จะใช้หลอดไฟ4หลอด หลอดละ100 วัตต์เหมือนเดิม แต่ว่า จะ ช่วงเช้าเราจะเปิดให้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนเช้าเราจะมีผ้าใบ คลุมอีกทีนะคะ แล้วก็สายๆเรา จะเปิดผ้าใบ เปิดสักครึ่งนึงอะค่ะ แล้วก็ปิดหลอดไฟ2หลอด ก็จะเหลืออีก2หลอดนะคะ พอช่วงบ่ายๆเราก็จะปิดหลอดไฟ ให้เหลืออยู่1หลอดแค่นั้น แล้วก็เปิดผ้าใบออกทั้งหมดค่ะ เพราะว่านกกระทาเริ่มโตแล้วเนาะ ก็เลยต้องเปิดให้อากาศระบายดีๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางทีมันก็ร้อนไปตอนบ่าย นี่ค่ะ นกกระทา9 วัน ตัวค่อนข้างโตเลยอะค่ะโตดีมากเลยแต่บางตัวที่ตกไซส์ตกรุ่นเหมือนเป็น ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็มีนะคะ เห็นอยู่เหมือนกัน นี่เจอแล้ว นี่ค่ะ ไม่สมบูรณ์นะตัวเล็กกว่าเขา แต่จะมีไม่ค่อยเยอะอะค่ะ ตัวที่ไม่สมบูรณ์เนาะ อันนี้สั่งซื้อ จากศูนย์วิจัยสัตว์ปีกนะคะกบินทร์บุรีนะ แต่อันเนี้ยถ้าใครจะสั่งก็คือเป็นไซส์คะเพศต้องสั่งจองนะคะ นกกระทาแรกเกิดเนาะตัวละ3 บาทนะคะ ตัวละ3 บาทแต่ค่าจัดส่ง กล่องละ500นะ1กล่องใส่ได้200ตัวนะคะ ของศูนย์วิจัยเนาะเขาจะเปิดเป็นรอบๆนะคะใครสนใจอยากสั่ง เข้าไปใน Facebook เลยนะพิมพ์คำว่าศูนย์วิจัยสัตว์ปีกกบินทร์บุรี นะ ลองดูนะคะลองไปติดต่อดูนะอันนี้หนูแนะนำนะคะแต่หนูไม่รู้ว่า <laughs> เปอร์เซ็นต์อะ เปอร์เซ็นต์ตัวผู้หรือตัวเมียมันจะเยอะกว่ากันนะไอ ที่ว่าเราสั่งลูกนกมานี่นะแต่ว่าจากสถิติที่หนูฟักเองของรุ่นที่แล้วอ่ะ ส่วนมากอ่ะนกกระทาตัวผู้จะเยอะกว่าตัวเมียนะคะอันนี้ต้องทำใจด้วยนะแล้วก็ หาตลาดรองรับสำหรับตัวผู้ไว้ด้วยนะคะถ้าใครจะเลี้ยงแล้วก็ขุนเองนะ อันนี้แนะนำนะคะส่วนของหนูก็คือ ตัวเมียหนูก็จะจับขึ้นกรง30 วันประมาณ25 ถึง 30 วันหนูจะคัดเพศแล้วก็ตัวเมียหนูจะจับขึ้นยืนกรงนะคะแล้วก็ส่วนตัวผู้หนูก็จะเลี้ยงต่อให้ครบประมาณ35 วันอย่างเงี้ย35-40 วันแล้วหนูก็จะ ให้แม่ชำแหละไปขายตลาดนะคะ ตัวละ25 บาททำเป็นคู่2ตัวตัวคู่ละ50 บาทนะคะ อันนี้นะ สำหรับหนูว่าหนูเลี้ยงนกกระทามันไม่มีขาดทุนอะ แต่ถ้าเราไปซื้อพันธุ์เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะได้กำไรเนอะนิดนึง ได้กำไรไม่มากแต่ก็ยังได้กำไรค่ะ แต่เหมือนรุ่นที่แล้วรุ่นก่อนๆมาที่รุ่นก่อนนะคะที่ว่าหนูเพาะ หนูซื้อไข่เชื้อเข้ามาแล้วหนูเพาะเองอันนั้นคือได้กำไร ยอมรับว่าอันนั้นได้กำไรค่อนข้างเยอะ แต่อันเนี้ยคือหนูไม่อยากจะเก็บไข่เข้าตู้ฟักแล้วเนาะเพราะตู้ฟักหนูเต็มช่วงนี้หนูฟักไข่ห่านอยู่เนาะ ก็เลยต้อง สั่งลูกนกกระทาเข้ามา แต่อันเนี้ยคือถ้าสั่งลูกนกกระทาจากศูนย์วิจัยอะค่ะอาจจะได้ราคาถูกเนาะ แต่ว่าถ้าไปสั่งจากเจ้าอื่นที่อื่นอะไม่ได้ราคาตัวละ3 บาทนะคะน่าจะ ไม่5 บาทก็10 บาทอะค่ะ ยังไม่รวมค่าส่งด้วยนะ ต้องดูดีๆนะคะ เปรียบเทียบราคาให้ดีๆนะรุ่นนี้หนูก็คาดการไว้ว่าหนูก็จะเก็บ ไข่เชื้อแล้วก็เพาะเป็นลูกนกเหมือนกันใครที่ ติดตามหนูรอให้หนูจำหน่ายลูกนกจำหน่ายไข่เชื้อรอได้เลยนะคะหนูจะเอารุ่นเนี้ยของ ศูนย์วิจัยผสมกับของหนูที่มีอยู่แล้วเนาะ ให้เขาทับกันเนาะมันจะได้สายมันจะได้ไม่เลือดมันจะได้ไม่ชิด เนี่ยค่ะเดี๋ยวรอเลยน่าจะ อันนี้ครบ หนูจะรอให้ รุ่นเนี้ยไข่สม่ำเสมอไข่ฟองโตก่อนหนูถึงจะเอาตัวผู้ผสมเข้าไปผสมทับเนาะเพราะว่า มันไข่เชื้อมันจะได้สมบูรณ์หรือถ้าเราจะเอาเข้าตู้ฟักเงี้ยเชื้อมันจะได้สมบูรณ์นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ร่าเริงมากอ๋อแล้วก็หนูลืมบอกหนูว่าจะ คุยเรื่องที่ว่าเรารับนกกระทาลงใหม่ๆอะค่ะ คืออากาศมันร้อนเนาะหนูเอามาปุ๊บอะมาถึงปุ๊บอะหนูสั่งไป600ตัว มันจะได้มา6กล่องเนาะ ทีเนี้ยมันร้อนอากาศมันร้อนหนูก็เอากล่องอะค่ะกล่อง นี่หนูให้ดูกล่องที่มันเป็นกล่องแบบเนี้ยค่ะ เอามาแล้วทีเนี้ย พอหนูเอามาไว้ในเล้าหนูอะ ไว้ในเล้าหนูปุ๊บอะ หนูยังไม่ได้ลองเก็บตรงเนี้ยเนาะแล้วก็อีตรงเนี้ยผนังตรงเนี้ยหนูก็ยังทำไม่ดี หนูก็เลยเอามาวางไว้ข้างนอกกลายเป็นว่า นกเขาน็อกตายค่ะแค่ร้อนแค่นิดเดียวนะ นกน็อกเลยนะคะ หงายท้องเลยนะ แล้วทีเนี้ย พอหนู โรยเก็บโรยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาปล่อยในเนี้ยเหมือนเขาหอบแล้วเขายังกินน้ำไม่เป็น หนูเอาโถน้ำเอาอะไรไปใส่ให้เหมือนเขายังกินน้ำไม่เป็นแม่หนูเองนี่แหละหวังดี ไปเอาน้ำใส่ถาด ฝาถังสีมาเลยค่ะแบบเนี้ย แบบเนี้ยค่ะแล้วก็ เอาน้ำใส่แล้วให้นกลงเล่นค่ะ ทีนี้กลายเป็นว่า มันเกิดปัญหา คือนกกระทาเขาไม่ให้ตัวเปียกน้ำเลย ตัวเปียกน้ำเท่ากับตาย แล้วมันก็ตายค่ะ ตายไป100 กว่าตัวเลย จากที่ว่ามันนอกร้อนมาอะไรอย่างเงี้ย กลายเป็นว่าทีเนี้ยเปียกน้ำ เปียกเยอะมาก ตัวไหนที่แบบร้อนๆมันเห็นน้ำปุ๊บมันก็วิ่งลงน้ำเลยเนาะ พอมันวิ่งลงน้ำตัวเปียกหนาวสั่นค่ะทีเนี้ย ตายเยอะเลยค่ะ ก็คือ หนูก็ห้ามแม่ไม่ทัน ก็กลายเป็นว่าอ่ะห้ามไม่ทันก็ไม่เป็นไร ไอ้ที่ว่าลงแล้วก็ปล่อยให้ลง ก็จับมาผึ่งหลอดไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รอดนะคะ ตายนะข้อห้ามเลยก็คือนกน้อยๆเนี่ย ห้ามให้เขาลงเล่นน้ำห้ามให้เขาโดนน้ำแบบ ตัวเปียกๆเลยห้ามเด็ดขาดนะคะ ตายยังไงก็ไม่รอดนะ เสียดายนกค่ะ นั่นแหละค่ะ อันนี้คือหนึ่งปัญหานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ โถน้ำหนูไม่เจอปัญหาหรอก แต่ก็คือ มันมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ อย่าเพิ่งใช้โถใหญ่ อ่ะ อันนี้นะคะ อย่าเพิ่งใช้โถใหญ่อย่างนี้ อันนี้โถ4 ลิตรนะคะ อย่าเพิ่งใช้โถนี้นะ เพราะว่านกตอนมาแรกๆอ่ะ ตัวเขายังเล็กเนาะเขายังเอื้อมไม่ถึง อันนี้โถใหญ่นะคะ โถ4 ลิตรนะ ให้ใช้โถเล็ก ให้ใช้โถเล็กอย่างนั้นนะคะ 1.5 ลิตรไปก่อนนะ แล้วก็ใส่หินเข้าไปนะคะ ให้ใส่หินเข้าไป